สวัสดีครับ หมายเลข184ครับ องค์นี้นะครับ ถือว่าเป็นสวยอีกแบบหนึ่งนะครับ ซุ้มเนี่ยไม่สมมาตรแต่ว่าแบบเนียนๆนะครับ เกือบจะสมมาตรอันนี้ กรอบกระจกลงมาตัดตรงนี้ครับเกศทะลุซุ้มเพียงเล็กน้อยนะครับใบหน้าองค์ลีอกผายนะครับแข้งสันชัดนะครับ ส่วนฐานเขียงบริเวณนี้สอบตรงบริเวณเฉียงมีร่องเล็กน้อยนะครับ พระนะครับ ดูนะครับนี่ถ้าเราดูมุมนี้เราจะเห็นชัดเลยว่า เกศเนี่ยทะลุซุ้มเห็นไหมครับ ไม่มีลักษณะงอนะครับผิวเนี่ยแห้งแตกนะครับเดี๋ยวเราไปดู นะครับแข้งสันชัดนะครับ ฐานเขียงบริเวณนี้ก็เป็นร่องรางน้ำชัดนะครับ ขอบข้างปริแยกนะครับด้านหลังมีลักษณะของ รูพุนปลายเข็มก็มีนะครับ รอยหนอนด้นก็มีนะครับ ไปชมกล้องกำลังสูงนะครับ อันนี้พระแบบแตกลายสังคโลกนะครับเลยนะว่าตรงนี้ก็จะมีหดเหี่ยวยุบนิดๆนะครับส่วนที่เหลือแตกหมดเลยนะครับรอยไม่เท่ากันนะครับอย่างบริเวณนี้นะครับที่เป็นพระซุ้มกรก็แตกเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็องค์พระเนี่ยจะมันเงานะครับ แตกมีลักษณะยุบหดเนี่ยอันนี้เป็นลักษณะแตกแบบเนื้อไม่เท่ากันนะหดไม่เท่ากันนะครับ นี่ก็คือความสวยงามนะแล้วก็แขนสองข้างก็แตกแล้วก็หดไม่เท่ากัน ส่วนด้านหลังเนี่ยแตกลายสังคโลกเลยด้านหน้านะจุดที่มันก็มันเงานะครับแล้วก็หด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 แตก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 นะครับ เป็นแบบนี้ทั้งองค์นะครับเนี่ย ความมันเงาในลักษณะของผลึกเข้ามา มวลสารเห็นอยู่ครบนะครับมีผงวิเศษปนอยู่ด้วยครับแต่ลายเนี่ย ถือว่าเป็นลายที่ละเอียดมากนะครับให้ดูทั้งองค์นะครับ แล้วก็ซุ้มนะครับสวยงามแม้สีนี่ก็ไม่ได้เท่ากันนะเข้มอ่อนและเห็นรอยยุบหดแม้ต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นองค์ที่มีความสวยงามมากนะครับอย่าลืมโหวตเข้ามานะครับ